อ๋ออ๋ออีกแล้วเหรอ เอาเอามาติด
ว่าได้มุมแล้วครับสวัสดีครับผมจะเรียกมุม
เอามาติดคืน ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ กับผมนายแพทย์ปวีณ นันทภาผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ผมขอ เรียนเชิญนายสุวพงศ์ กิติภัทร์พิบูลย์
นายสุวพงศ์ กิติภัทร์พิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยบรรดาข้าราชชุด พี เอ พี อาร์ รุ่น Easy Clean จำนวน หก ชุด ให้กับโรงพยาบาลในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาล อภิบาลและประทานนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านนั่งพักวางเทปไว้ที่หน้าตักนะครับ กัน
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ